ชนแก้ว เย้
Kiss me, kiss me down by the broken tree house. Swing me, swing up on its hanging time. Bring, bring.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โอซาก้าแต่เราจะพาทุกคนมากินอาหารอียิปต์ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าร้านนะคะ ก็เป็นสไตล์อียิปต์เลยนะคะ มีหมาอยู่หน้าร้านด้วย อันนี้เป็นของปลอมแต่เหมือนของจริงมากขอบอก โอเค ก่อนจะเข้าร้านเราจะพาไปดูตรงนี้ก่อนนะคะ อยากไปมากอียิปต์อะวันนี้ไม่รู้ว่าอาหารจะอร่อยเหมือนที่คิดไว้หรือเปล่า ดูสิ มีฟาลงฟาโรห์ด้วยสวยงามตระการตา ดูข้างหน้านะคะ ว้าว รองเท้ารองเท้านั่งสวยมากขอบอก เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ ดูชื่อร้านก่อนนะคะ แบบนี้เลย ตอนนี้เปิดอยู่นะคะ โอเค เข้าไปกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งร้านนะคะจะมีความสวยงามมากดูดิ ว้าว เป็นแบบนี้เลยนะคะ น้องยูจังกับคุณก่ายอยู่ข้างในแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องแบบนี้นะคะ นี่ มีความสวยงามตระการตา นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกับเจ้าของร้านนะคะ นี่คือเจ้าของร้าน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากจะบอกว่ามันมีความอลังการงานสร้างมาก ยูจัง วันนี้ยูจังจะได้กินอาหารอียิปต์เป็นครั้งแรกนะคะลูก นี่เลยนะคะที่ใส่ช้อนส้อมแล้วก็มีดนะคะ อลังการงานสร้างมาก แบบนี้เลยอ่ะ มีความสวยงามมาก สมกับเป็นอียิปต์จริงๆ นี่เลยนะคะ ทั้งช้อนทั้งส้อมทั้งมีดนะคะ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวรอดูอาหารนะว่าจะน่ากินขนาดไหน นี่เลยนะคะ วันนี้เราจะสั่งเมนูอันนี้นะคะ ก็คุณไก่เลือกแล้วนะคะ แล้วก็ยูจังก็เลือกให้ด้วยค่ะ โอเค วันนี้สั่งอะไรคะ ขอดูเลยอันที่สั่งเมื่อกี้ เบียร์ที่คุณไก่สั่งนะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะ อามาซานะคะ แบบนี้เลย ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมว่ายูจังจะชอบมากนะคะ น้องยูจังอยากเต้นนะคะ เอาเลย ยูจังเต้นเพลงอียิปต์เลย เอาเต้นได้ไหมเมื่อกี้แอบดูนางเต้นนิดหน่อยนะคะ หัวข้างหลังสวยงาม นี่นะคะ จานแรกมาแล้วนะคะ เป็นสลัดนะคะ แบบนี้เลย เป็นสลัดแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ ต่อไปนะคะ มาแล้วนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าข้างบนน่าจะเป็น olive oil นะคะ หน้าตาน่าทานมากขอบอก แล้วก็อันนี้เลยนะคะ ของชอบของแม่พึ่งค่ะ มันจะเหมือนกับนานหรือเปล่า น่าจะข้างในเป็นไส้ชีสนะ น่าทานมากขอบอก ที่กินนะคะ อันนี้ก็จิ้มไปเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ น่าอร่อยมากขอบอก กินคู่กับอันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ซุปนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าซุปอะไรนะคะ ว้าว น่าทานมากขอบอก นี่เลยนะคะ จานต่อไปเนื้อแกะนะคะ เป็นแบบนี้เลย น่าทานมาก ว้าว น่าอยากกินมาก ว้าว นี่ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแกงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มะเขือเทศนะคะ อันนั้นก็เป็นเนื้อนะคะ อันนี้คือของหวานนะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ น่าทานมากเลย ดูดิ ดูแก้วสิ มีความเป็นอียิปต์มากเลยอะ สวยงามนี่คือชานะคะ เป็นแบบนี้เลย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไลค์และอย่าลืมแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พึ่งด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ